พอแดงแมงดา
ใส่ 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 ยกให้เบิ่งหน่อย
แมงดานี่
พู้น ได้แมงดาเด้อจ้ะ
แมงดา แมงดา อย่าไป
ตีน้องเลย อะไรเลยแล้ว
ปลาค่อใหญ่
เว้ย เว้ย เว้ย
ใส่
เกือบ เกือบมันใส่คุค่ะนี่
คุนี่เหรอที่นี่ เออ มันต้องมาออกใส่คุนี่
เออ สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องลินดาพาลุยค่ะ มื้อนี้สาวลินดากับพาพี่น้องมาหาปลาขอนอยู่ไฮ่นาค่ะ อย่างไรก็มาลุ้นนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ว่าได้หลายส่ำใดเนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ จะได้เข้าไปรับชมนำกันค่ะ
ครับ
ได้ปลาหยัง
ปลาแดงแมงดา
ใส่ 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 ยกให้เบิ่งหน่อย
แมงดานี่
พู้น ได้แมงดาเด้อจ้ะ
แมงดา แมงดา อย่าไปจับมันเด้อ มันจะกัดเด้อลูกเด้อ
มันแม่นมีอหย่างนั้น มีฮวกนำบ่ มีกุ้งบ่ลูก อ้าว ได้หยัง
ง่าย
มาหาปลานำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหลังลูกเลิกโรงเรียนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาลูกมานำจ้ะ พาน้องดีมมาหาปลาเด้อค่ะ มื้อนี้ มาหาอยู่หากินค่ะพี่น้อง ตอนแลง
ๆ ลูก เดี๋ยว เดี๋ยว ปิดไว้ก่อน
ปลาค่อน้อย คือเห็นมาหอยนำ โอ้ ได้หอยเชอรี่นำ อุ้ย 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 ปลาค่อใหญ่ น้องนิ่ม เร็ว
นี่ตัวนี้
เร็ว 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 ปลาใหญ่ ปลาค่อใหญ่ ได้ปลาแล้ว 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 แม่นบ่ แม่นบ่ พูน พูน แม่นอีหลี เฮ้ย เฮ้ย เบิ่ง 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 เฮ้ย เบิ่งทางเทิง อันนี้เป็นคนจับเด้อ เตรียมจับเด้อ ว้าย เร็ว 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 เร็ว
จับมาเลย จับมาเลย
หันบ่
โอ้
หันบ่ ให้ยกให้แม่เบิ่ง ใส่ อู้ ว้าย เว้ย เว้ย เว้ย
ใส่
เกือบ เกือบมันใส่คุค่ะนี่
คุนี่เหรอที่นี่ เออ มันต้องมาออกใส่คุนี่
โอ้ เก่งแท้ มาเบิ่ง
นี่ นี่
ไหน
จับมาเลย
ตัวน้อยน้อย
ตัวน้อย
ไปแล้วเดี๋ยวมันสิขึ้น
ไปหมกหม้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้
เอาใส่คุใด
ใส่คุใหญ่เลยลูก ดี
เอาน้ำมันขึ้นไหลมาสิแบบนี้
ขึ้นไหลมาอีกเนี่ย
ปั่นด้วยกัน หาอีกกัน
ป้องกันปลาออกบ่ลูกบ่ บิดน้ำก่อนพี่น้อง น้ำไหล ในหอย เอา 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 เอาวิ่งตรงนี้ พี่วิ่งพี่ลูก นี่ตรงนี้ เร็วเร็ว เร็ว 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 โอ้ย โอ้ย พ้อปลาค่ะพี่น้อง
โอ้ย ปลานี่ปักมือนี่ ปลานี่
ปลาดุกบ่
จะจับมันได้ลูกแล้วปักมือนะ เป็นแม่เด้อ
ไปเร็ว ไปเทใส่คุไว้
โอ้ย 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 สิออก
มัน
โอ้ย
หายแล้ว
ออกแล้วอะ น้องก็ถือเป็นสี่ตัวลูกนี่
<laughs>
มันออกแล้ว ทางมันออก
ตัวใหญ่บ่หั่น
ตัวใหญ่ปานใด หอยหลายตัวนี้
หอยที่ปล่อยตอนนั้นที่มันออกแต่สระที่น้ำท่วม ว่าหั่นน้ำเต็มสระนะคะพี่น้อง ช่วงฝนตกแฮงว่าหั่น น้ำเต็มไฮ่นาค่ะ ตอนนี้น้ำทันได้ลดเบิดเนาะ น้ำก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ
หอย หอย
พ้อหอยอีกบ่
พ้อแต่หอย
พ่อคือได้หอยเยอะ
พ้อแต่หอย อันนี้ไม่ได้ <laughs> ยกให้แม่เบิ่งแน่ พูน หอยเชอรี่
ปลาเข็ง
ไหนเบิ่งเนาะ
น้อย
ปลาเข็งน้อย วันนี้ไม่ได้หอยอีกละ บ่
ได้แต่หอย
มีย่างเร็วหลายลูก คอยย่างลูก นี่เหยียบหอย หอยสิบาดตีนนะ
มาเบิ่งเร็ว มาเบิ่งลูก มาเร็ว พูนอยู่ข้างหลัง ข้างหลัง อุ้ย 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 บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว น้องเอาวิ่งเลย น้องนี่มาวิ่ง
เหยียบ
นี่มาสวิงตักเร็ว ได้หยัง ได้ปลา ปลาค่อหรือปลาดุก
เอาเบิ่งสิแล้ว
จับได้บ่พ่อ
นี่ปล่อยตรงนี้
จับได้บ่
นี่ดิ
จับเลย
เอาใส่ เอาใส่คุนะ
ห้ามหลุดมือนะ
โอ้ ปลา
เอาใส่เลยครับ ใส่ โอ้ย ดิม เอาใส่เลย หยิบเลยลูก มันเป็นงูเล็กปลา มันไม่ได้กัดคนเนี่ยนะ ใส่เลย ปลา เก่งมาก
ได้
มาเลย จับเลย ได้ปลาสามตัวค่ะพี่น้อง
มาจับ
จับเอาเลยลูก
นี่นี่นี่
เอาใส่คู่กันใส่ถัง
หนึ่ง
เอาใส่ถังพอแล้วลูกเดี๋ยวมันจะ
ลงมา
ไปเดี๋ยวพ่อพาไปมองหันมองหันปาก
แดงแบบโซ่พ่อ
มองหันมองสุดท้าย
ไปนี่ไปเบิ่งวันสุดท้ายแล้วกลับบ้าน
ที่พ่อปล่อยมันแล้ว
ได้ครับ
ได้โอ้ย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 
กำหัวมันตัว กำหัวมันกำหางมาอยู่เด้
ไหนบ่ต้องตีน้องเลย
อยู่ในตีนครับ
ได้ปลาขอใหญ่พี่น้อง อะไรเลย
ใช่นี่นะ
ครับ
ไปนี่ ไปนี่คุนี่
ปลาหัวใหญ่
ได้กินปลาคอใหญ่แล้วแมลง
ได้กินแล้ว
หัวมัน
ได้ปลาหยัง ปลาเข็งหน่อย
จำไว้
มาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องจะได้หลายบ่มานี่
หลายครับ
<laughs> บ่หลายครับ มาลุ้นต่อก่อน <laughs> มาลุ้นน้ำกันก่อนเผื่อได้หลาย คนว่ามนุษย์เกือกตม น้องนี้มนุษย์เกือกตมแม่นบ่ ปลาหยัง ปลาเข็งบ่
ลึกที่ใส่ลูก
ปลาเข็งบ่
นี่พ่อตัวนั้น โอ้ย
<laughs> นิ้วตีนบ่ว่าปลา พอละมั้ง มาหาข้างบนแล้วลูกแล้วมาหาข้างบนเถอะนี่ เดี๋ยวแม่ก็พากลับบ้านแล้ว เอา เอา วิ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 ปลา เมื่อน้องก็อาบน้ำตัวเนาะ เมื่อน้องดิมก็อาบน้ำก่อน
หาบุ้งก่อน พ่อไป เอ๊ะ
ปลายัง
หือ
นั่นดิ ปลาเข็ง ปลาเข็งตอดขาวะ เฮ้ย เจ็บไปแล้วลูก มันมีขีบเนาะขีบมันแข็งค่ะพี่น้องปลาเข็ง มันอยู่ในหอย ปลาเข็งน้อย
จำหัวในลูกนี่จำหัวเลย
อันนี้ได้ปลา
ป้าน่ะ
พ่อเราไปอาบน้ำไปไปล้างตัวไป
หาบุ้งก้นเนี่ย
ไปล้างตัวแล้วกลับบ้านไป
ตรงนี้อีกเด้อ มันไม่อีกเสียดายเด้
ได้ตัว
ผลงานของเฮาค่ะพี่น้องมื้อนี้หาปลาขอนอยู่ไฮ่นาค่ะ มื้อนี้ก็ได้หลายพอสมควรเด้อค่ะพี่น้องได้หมกสองหมกพุ่นละค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ